สวัสดีค่ะ SP Family พรพรมากับก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บหมูรวมทุกอย่างนะคะ อันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทจากร้านอพอลโลชลบุรีค่ะ นี่สั่ง Lineman มาค่ะ นี่เลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ร้านอพอลโลชลบุรีอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยค่ะ อำเภอเมืองชลบุรีนะคะเบอร์โทรก็มีตามบิลนี้นะคะ นี่ รายการที่สั่งตามนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของแต่ละเมนูนะคะ นี่อันแรกนี้ก็คือข้าวหมูกรอบ นี่ จะเพิ่มพริกจะไม่เอาพริกหรือจะ อะไรก็แจ้งเขาได้นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วอีก เมนูต่อมาก็เป็น เกาเหลานี่ค่ะ จะมีน้ำซุปในน้ำซุปมีเลือด แล้วก็แยกน้ำมา อันนี้น้ำซุปของอีกถุงหนึ่งเป็นก๋วยจั๊บนี่ค่ะ ก๋วยจั๊บหมูรวมทุกอย่าง มาพร้อมเครื่องปรุงด้วยค่ะ นี่แล้วก็สั่งเขามีน้ำด้วยนะคะ มีเมนูน้ำให้เลือกด้วย นี่ได้น้ำชามาหนึ่งขวด เดี๋ยวมาดูของหน้าตาของก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บ ร้านหมูกรอบอพอลโลชลบุรี เนี่ยค่ะ มาดูเครื่องกันก่อน เครื่องแน่นๆเลยค่ะ อันนี้คือ ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นี่ ในถุงนี้ก็ เหลือเป็นเส้นนี่มาดูค่ะ มีหมูกรอบ อันนี้เป็นตับ แหกกึ้น มีอะไรอีกหมูสับ เขามีหมูชิ้นมาด้วยนะคะ นี่ เอาตัวก๋วยจั๊บลงไปในชาม รวมกับเครื่องนี่ค่ะ นี่เอาน้ำซุปใส่ ชามเล็กใส่ได้ไม่หมด ก็ประมาณนี้ นี่ เลือดมาเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ ดึงๆเลย ยังไม่หมด นี่ ไปใส่เครื่องปรุงกัน อันนี้ของเกาเหลาแยกไว้ก่อน พริก เอาแบบแซ่บๆใส่หมดถุงเลยค่ะ นี่พริกน้ำส้ม เป็นพริก พริกดองน้ำส้มนะคะ นี่ ความแซ่บของเราใส่หมดเลยที่เขาให้มา คนผสมค่ะ นี่หมูชิ้นใหญ่ๆมาด้วย ชิมรสชาติก่อน อันนี้เป็นก๋วยจั๊บน้ำใสนะคะ เปรี้ยวไปค่ะ ต้องเติมน้ำปลา น้ำปลาเขาไม่ให้มา ต้องเป็นน้ำปลาเราเองค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ กับก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บรวมทุกอย่าง รวมหมูนะคะ รวมหมูทุกอย่างในราคา เจ็ดสิบห้า บาท ก็เต็มชามประมาณนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ